เขาให้จ้าสั่นแบบไหนก่อน
อืม คุยกับมันมันไม่ฝ่ายตัวอย่างแล้ว เขาให้จัดของมาข้างบนไม่ใช่เอาของหนักขึ้นข้างบน
ให้แล้ว
ร้องไห้ปะล่ะ ร้องไห้จริงปะเนี่ย อย่าแกล้งน้อง
ไห้เรามาที่นี่
นี่ครับ ไอ้ไอ้จัดของโจัดของ
ไม่ได้ว่าสักหน่อย
มันเคยได้หมดทุกอย่างเหรอห่วย
นี่ครับ
ไปแกล้งอะไรน้อง
นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นคนแกล้งครับ
หนูไม่ได้แกล้ง
นี่ ฝั่งนี้เป็นคนแกล้งน้องครับ
เอ้ยขอโทษ
อ้วน
ขอโท
ตอนนี้เขาขอโทษแล้ว
ษ
อันนี้เกิดอะไรขึ้น
ง้อง้อ
อ๋อ โอ้ เป็นอะไรครับวันนี้ เอา ทำไมโมโหด้วยวันนี้
ไป อันนี้คือต้องยิงออกใช่ไหมคะ เอาไป
อ่าแม่มันไห้แม่
น้องพยาง
เอากูไปแล้วสองร้อยสามสิบ
พัตเตอร์มาอ่ะอ่ะอ่ะ
สามร้อยแล้วสอง
เอาพัตเตอร์มา
ไม่ใช้แล้วใช่ไหม สามร้อย
มาใส่ถุง
สองร้อยสามสิบ
มานี่จะเดินไปอีก
แล้วเจ็ดสิบบาท
โอ้ มาใส่ถุงจะเดินหนี เอาเช็ดน้ำตา ร้องทำไม
วันนี้มีน้ำตาด้วย
เมาโซจู
เมาโซจูแต่แล้วมันหลังกินโซจูต้องหัวคำ
วันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ วันนี้ทั้งทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ครับ
มันเมาโซจูกินแล้วหัวคำ
ลูกค้าเขาก็ยืนรออยู่เนี่ยเห็นปะ
ไหนดี เพลงเพลง เพลง ข้อประเทศเราเฮ็ดมาถือแต่ว่าเขา
เก้าบาท
เนี่ยกับเพลงเลยหลานอยู่
ใส่ได้ไหมเนี่ย
นี่ครับ <laughs> วันนี้ไปทำอะไรมาทำไมไม่มาเก็บ
เอาหลานเนาะ
เอาหลานไปหยัง
หลานบ่มีหมู่แล้ว
อุ้ย
เป็นงูหลาน
เป็นหมู่หลานตัว
อยู่เป็นหมู่หลานเฒ่าปานนี้ยังได้เป็นหมู่หลานอยู่
โอ้ยก็ยังตัดตัว หลานบ่มีหมู่
ผัดน้องในแก้วเหรอ
อันนี้ตอนค่ำครับ ทุกคน
เอาไปด้วย
ก็จะประมาณนี้ มาแล้วไปไหนอีกแล้วล่ะ <laughs> นี่จัดของแล้วครับตอนนี้ <laughs> ต้องแอบดูครับ <laughs> มีมองค้อนเราด้วย <laughs> สาเหตุนะครับ สาเหตุที่น้องเพลงร้องไห้วันนี้เพราะว่าหนึ่งคือ โดนบูลลี่ครับ <laughs> โดนบูลลี่ครับ หลายเรื่องครับ
งอแงก็งอแง อันนี้เงินสดบัตร อันนี้เหรอคนนี้เหรอ
ก็สินค้าสินค้ารู้สึกจะ หมดไปเยอะนะครับ นี่ครับ
เงินสามบาทจ้ะ
ว่างครับนี่ ว่างแล้วก็ เรามาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็ว่างครับ เมื่อวานนี่ยอดขายเอ่อ เมื่อวานครับ หมดเมื่อวาน เพราะว่าเป็นมือวันที่หนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ว่างหมดเลย <laughs> แล้วก็ที่สินค้าขายดีของเราครับ นี่ครับ กาแฟครับ ว่างหมดเลย <laughs> นี่ครับ ของก็จะมีเหลืออยู่ก็ประมาณนี้ แต่ยังดีครับที่มีพวก น้ำมันพืชพวกนี้นะครับ ก็ยังเหลือ นะครับ ซื้ออะไร
บ่มึงจะเกินหยัง
ฮะ พี่สาวครับพี่สาว
อืม มาช้อปปิ้ง
<laughs> อันนี้ครับ ตรงนี้ก็จะ ว่างครับนี่ตรงนี้จะเป็นเอลเซ่สินค้าขายดีครับ ว่างเยอะครับ ก็นะครับ <laughs> สินค้าขายดีครับ ก็ของเราก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็นชั้นพลาสติกนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ เราก็ ขายรัวๆไปนะครับ
กุ้งไก่ไข่
นี่ครับ
เหลือเงินแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาท เออลงแกจ่ายแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าจะมี นี่ครับ อีกอันนึงที่มาส่งก็คือ นี่ครับ ขนมครับ โกเบตจะมาด้วย โกเบตก็จะมาแล้วก็ เอ่อฝั่งทางนี้ก็จะเป็น นี่ครับ กันฝนครับประมาณกันภาชากันฝนครับพี่น้องฝนตกอีกแล้ว นะครับ ฝนตกอีกแล้วก็นี้ก็จะเป็น สินค้าที่เรานำมาขายเองครับ ก็จะเป็นไก่ เป็นไก่เป็นหมูด้วยน้ำนะครับ
อ่าซ้ำนี่เลย
ลูกค้าก็มาอุดหนุนฝั่งนี้ด้วย
แม่ของคนเหลือร้อยเก้าสิบสี่บาท
นี่ครับโกเบต โกเบตกำลังส่งของครับฝนมาพร้อมฝนครับมาตอนเย็น นะครับ แล้วก็ฝั่งสำหรับฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้เป็น กล่องนะครับกล่องเพื่อรับรับพัสดุนะครับ ก็ เอ่อรอบสองนะครับ นี่สั่งกล่องมารอบสองแล้วครับ ของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็น น้องบิมนะครับเดี๋ยวเป็นคนเบิงนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ครับแล้วก็เราก็อันนี้จะมาหลังจากที่เขาส่งแล้วนะครับเท่ากับจะเอาไว้จะส่งมืออื่นนะครับ วันนี้วันนี้โกเบตมา ครับ วันนี้จะเป็นโกเบตมานะครับฝนก็ตกเพิ่งหยุดนะครับพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับโกเบต วันนี้มาส่งกี่ร้าน
ที่สองล้าน
มาส่งสองร้านให้กูกับสิงห์เรา หรือว่า
ประมาณหกเจ็ดล้าน
อ๋อประมาณหกเจ็ดล้าน ครับ มาพร้อมฝนเลย
วันมานี่ มาดูบิลให้หน่อย เอ้าเขาจะยิงหรือจะยิง
โอ้ยยายไม่เอาตังค์มาเลยวันนี้
อะไรเนี่ยถือเยอะ
ยายไม่ได้เอาตังค์มา
<laughs> มีมีมาพร้อมกับเสียงหัวเราะครับ เมื่อกี้มีน้ำตาครับ แต่ตอนนี้จะมีเสียงหัวเราะมาแล้ว
แดง
ก็ตอนนี้ก็ลงรับโกเบกไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นวันที่สอง กันยาครับ เออแป๊บเดียวนะครับ ก็วันที่สองแล้ว แล้วก็ร้านทั่วๆไปนะครับ ร้าน เอ่อที่เป็น partner ของ ถูกดีนะครับ เดี๋ยววันที่เจ็ดนะครับ ยอดออก <laughs> ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ปันปันผลจากบริษัทครับ
มันม่วง มันม่วงสาม
ก็ส่วนโกเบกของเราจะเป็นช่องนี้ครับ ช่องนี้ก็จะหมดแล้ว ครับเหลือสินค้าแค่นี้เองครับ ก็ ตอนนี้เราก็มาลงโกเบกกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ